โอ้ย ว่าแล้ว ถามว่า ใครครับที่ต่อยมาก่อน แดงครับโอ้โหหลายปีแสนเลยครับ กระดูกมวยเนี่ยเก่าเก่า ส่วนจอมตะบันนี่กำลังสดครับขึ้นขึ้นลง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 ขึ้นขึ้น
เขาบอกว่าไอ้คู่นี้มันจะน็อกกันใช่ไหมนายกเอ
เอ๊ะ เขาจะเขาต้องหาหาดำโป่งนกอยู่ไหนเนี่ย มาไหมดำโป่งนก ไอ้สหรัฐดำโป่งนกลูกพี่มึงมาไหม อาจารย์ป้อมอาจารย์เบิร์ต อาจารย์ดำบอกดำโป่งนกป่วย อ๋อแตกดำโป่งนกแตก แม่
ต่อยห้ายกจะครบหรือเอาไม่รู้ต้องติดตามตามติดกันท่านผู้ชม ยกที่หนึ่งครับ
ขวัญสทขวัญบอกว่าไม่มีน็อกเลยไอ้คู่นี้แหละ
เอาละ
ไอ้คู่นี้แหละ
มาเข้าไปแข้งขวาครับ คู่ต่อไปครับโคราชเล็กกับ มวยท่าเชือกครับ
ทูทู เอาแล้วเอาแล้วไม่ลุกใครน็อกใคร แต่น็อกกันแน่นอนครับคู่นี้ เอามา มา แดงพิษณุโลกน้ำเงินสุรินทร์ แม่ ไอ้ตัวนี้มาจากถิ่นธุรการดารครับจากบ้านหนองจันครับ
โอ้โห
บ้านหนองจัน
ไอ้ตัวนี้นะ
อ่า
ขวาคนละแข้งครับหัวดังป้า ไอ้คู่นี้มีเช็คลมยางอย่างที่ไหนโอ้โหอย่างนี้ไม่เช็คลมยางแล้วแต่ใต้แตก
รุ่น แดงนี่รุ่นพี่
เกาะเกาะตีอัดเข้าไปครับแทงหน้าขาเอานวดเส้นครับป่าเมฆเคยพากไว้ในอดีตครับ
อ่า เล่น เล่นเส้นก็ตีเส้นด้วยนะ
ใช่
นวด
จอบกันเรื่อยๆจอมตะบันครับ ใครหนักก็ใครต้องติดตามครับขวาปักขวาคืนครับ เตะเข้าไปง่ามขานั่นแหละเฉียวกระจับไปสองเซนติเมตร
แม่วันนี้บอกว่าถ้า ทางด้านเจ้า ปฐมวันเล็กบอกแพ้ตัวนี้ไม่รู้จะหาตัวไหนต่อยให้แล้วครับ จอมตะบันนี่เพิ่งต่อยมาปีเดียวครับ ปฐมวงเล็กนี่ ว่าบนเวทีนี่ไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าครั้งอ่ะ
เขาเรียกว่าสดเนี่ยอยู่น้ำเงินครับ
ครับ
ถ้าโอ้ถีบหน้าเลยครับถีบหน้ารุ่นพี่ขวาโคตีนดังเต้า น้องไม่กลัวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เรื่องครับ
เอาละครับเขาสมอแข่งบ้านของข้าวครับ โอ้ย ไอ้ยา ว่าแล้ว โอ้โหเรียบร้อย จบครับ จบ จบมัธยมโรงเรียนเขาสมอแข่ง โอ้โหแข่งเจอแข่งครับ
ไอตัวชนะแม่งเดินกระพกกระเพก ตัวชนะแม่งเดินกระพกกระเพก
เจ็บเลย
เจ็บเลย ถ้ามึงน็อกมันไม่ได้มึงจะมีอาการแบบนี้มึงโดนเลยนะ วันนี้จังหวะดวงเข้าข้างไอ้ตะบันจอมตะบัน เจ็บสิดังออฟเลยอ่ะ เป็นไง ค่อยลงมาลูกค่อยลงมาลูกเออ นักสู้ครับเราเป็นเรียกนักสู้